ครับสวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับผม วันนี้จะมาทำพิธี ขอพร จากพ่อใหญ่ศรีทับไทยนะครับผม อ่า ซึ่งในพานนี้ก็เป็น อ่า งากระเด็นนะครับของพ่อใหญ่นะครับ นี่นะครับผม ก็จะส่งไปให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณแม่ลีลาวดีนะครับ อ่าให้ท่านได้รับ วัตถุมงคลจากพ่อใหญ่นะครับ ได้คุ้มครองปกป้องคุ้มภัยนะครับผม ก็จะทำพิธี ขอพรกับช้างพ่อใหญ่นะครับ ส่งไปให้ท่านนะครับผมในวันนี้เนาะ
ครับ
อ่า ก็ จะเริ่มพิธีเลยนะครับผม ก็จะส่งไปให้กับคุณแม่ลีลาวดีนะครับผม ให้ท่านให้ท่านได้เก็บไว้นะครับ อ่ารักษาตัวครับผมพกติดตัวนะครับอ่าพ่อใหญ่ ขอพรหน่อยเด้อ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสีคเนสายะนะมะหะสาธุเด้อบารมีคุตสารช้างใหญ่พ่อใหญ่ศรีทับไทยเอ้ยในสมสากวัดสาเจ้าไงเนี่ยก็คือไปเกิดไงว่าไงซ้ำไงเริกงามยามอ้อ อ่าก่อนเจ้านักติดตามพรนักพ่อใหญ่ศรีทับไทยเด้อเนี่ยโดนบรรดาประธานพรเด้อ อ่าอันเชิญเด้อกับศักดิ์สิทธิ์สักรูมาเท่าสักรูมาลวงกับโลกเจียงมาดำมาเตียงมามักมาจ้ามาตับกุณะกุจะกุใจเจ้าเทือนกับลวงคนมันมาคนเลี้ยงช้างมาเท่ามาลวงมาก้อยประกำเสือตะกลางประกำเสือลองประกำเสือขมาโดยบรรดาประธานพรเด้ออันเชิญแสงจุกสิทธิประสาทพร อ่าลูกเสกอ่า งากระเด็นงากำจัดงากำใจของพ่อใหญ่ศรีทับไทยให้กับผู้ใหญ่ใจดีเด้อคุณแม่ลีลาวดีให้ท่านได้รับ สิ่งดีๆของมงคลจากพ่อใหญ่เด้อโดยบรรดาประธานพรให้มีแต่ความสุขความเจริญบนสูง บนสูงบน บนสูงบนสูง บนสูง บนสูง สูง เอออ่ะ โดยบรรดาประธานพรเด้ออันเชิญมาแถวมาหมากมามามาทรงมามิวมาเธอมาเจียงลอยเจียงคุณะกุจะกุเทยประสิทธิ์ประสาทพรองค์เจ้าเด้อสาธุเด้อ เจ้าผู้ใหญ่สีต้นเดือนนี้ชื่อว่าพญาสารมุนดังพระกระจายอาญาถึงเจ้ายำมือกูปากเมาเสียงมนอรชร กูจะปากไปให้ที่มาไม่ฟังกูจะปากไปหน้าชื่อเสียงไม่ฟังบนคำคือชาติพักโอมสว่าหกเป็นกิจกรรมดังดังดังบวงสองจากละวัน โอมจุดจุดจุดจะมามา โอมจะมาลาคำโตหะพับโพปีพาจะโพปีโพโพดงเราพับนั่นหนอกพับนั่นเสือจางยายุตันชาพับหนัก
แพนด้า
กูจุดกูชนกูชนหาจุดการหาจุดการมาเรียบร้อย
แพนด้า
โอมมาปาปิที่เรียบร้อยพับพับตรงบังสวาหะ ตามมาเป็นธรรมะค้าขายรักรักสุขเมตตามหานิยมจะมาสมบัติตลอดรักรักสุขทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในขันตกรักรัก ให้เป็นตัวอื่น จัดมาบนแขนบนผ้าบนเตียงดาวบนเตียงทองบนทองบนทองขอปางขอให้เอาไปพุทธังประสิทธิเมสาธุ ธัมมังประสิทธิเมสาธุสังฆังประสิทธิเมสาธุอิติบูชาจะมหาราชาสัพพะสเนหารังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดีวันชัยมรสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ อ่าพุทธังโมมันโมเป็นทางลงอัตรยาวินัสสันติสาธุบารมีพ่อใหญ่สุรินทร์ไทยเอ้ยเดี๋ยวขนลุกมากครับผม อ่านี่โอ้ พ่อใหญ่ให้โชคให้พรแล้วครับผมตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะส่งไปให้กับคุณแม่ลีลาวดีนะครับให้ท่านได้รับ ของมงคลจากพ่อใหญ่นะครับ อ่านี่นะครับผม นี่ สาธุเด้อพ่อใหญ่เด้อมอบของกันเอาเด้อ ร่ำร่ำรวยรวยหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย เจอสิ่งดีๆมีแต่ความสุขความเจริญ เอาเก็บส่งมาเร็ว ส่งมาให้หน่อยเก็บ เก็บ ชุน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  อ๋อ สาธุสาธุสาธุโอมสิคเนสายะนะมะหะ สาธุสาธุ